อยู่ตรงนั้นมากี่สิบปีแล้ว
ย้ายมา
เคยขายตั้งมากี่ปีแล้วอาถามเลยมากี่สิบปี
ก็ก็ร่วมห้าสิบปีนะครับ
อยู่ตรงนั้นมาห้าสิบปีแล้วอ่ะใช่ไหมเหมือนเหมือนกับติดที่อะนะ
ครับใช่ ก็ก็ใจใจหนึ่งก็
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบาย แต่ตอนนี้มีแต่พ่อแล้วฮะออกไปไหนไม่ไม่ไม่ได้ไม่อยากจะพาโดโด้ออกไปไหน ผมมายืนอยู่ตรงนี้ครับ ในซอยโรงพยาบาลธนบุรีจะมาแจ้งข่าวบอกกล่าวเพื่อนๆฮะ ถึงร้านไก่ย่างจ่าปรีชา นี่ครับด้านหลังผมนี่แหละ นี่ เดี๋ยวนี้ไก่ย่างจ่าปรีชาเขาย้ายร้านนะฮะแต่ไม่ได้ย้ายไปตรงไหนไกล จากซอยเดิมนั่นแหละเมื่อก่อนเขาขายอยู่ตรงนู้นเพื่อนๆจำได้ไหมฮะ ถ้ามีคลิปที่ผมไปเดินเรียกว่า เอ่อตลาดหน้าโรงพยาบาลธนบุรีหรือตลาดในซอยโรงพยาบาลธนบุรีมีมื้อเช้ามื้อ มีตอนเช้ามีตอนเย็นเนี่ยเขาขายอยู่ตรงนู้นน่ะ เกือบถึงปากซอยทางด้านนู้นซึ่งตรงนู้นคือถนนอิสรภาพนะครับ นะแล้วตรงนี้เขาก็คือร้านที่เขาย้ายมาใหม่จริงๆอ่ะไม่ใช่ร้าน ใหม่อะไรหรอกมันเป็นร้านขายข้าวแกงร้านอ้นนอมครัวเตาถ่านเพื่อนๆจำได้ไหมฮะ ร้านอ้นอ้นนอมครัวเตาถ่าน ซึ่งพอเขาขายชอนตอนเช้าเสร็จปุ๊บเขาก็จัดการกับไก่แล้วก็เข็นไปขายที่ตรงนู้นเข็นไปขายที่ตรงนู้น นะแต่ตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์อะไรต่างๆแล้วก็เห็นว่า ผมว่าตอนเนี้ยแกดังแล้วล่ะแกย้ายไปไหนคนก็ตามมาละ ก็เลยมาเปิดคลิปนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไปดูคลิปเก่าของผมไปดูคลิป ที่เคยมารีวิวไว้เนี่ยแล้วไปตรงที่เก่าเนี่ยจะไม่เจอนะอ่าบอกทางนี้อีกทางนึงก่อนเมื่อกี้ทางด้านนี้ใช่ไหมฮะถนนอิสรภาพ แต่ถ้าเพื่อนๆมาอีกทางนึงเนี่ยทางด้านนี้อันนี้คือถนนอรุณอมรินทร์นะฮะ ซึ่ง เอ่อถ้าเลี้ยวไปทางซ้ายก็คือไปแยกศิริราชถ้าเลี้ยวมาทางขวา ก็จะไป ถนนวังเดิมหรือไปพานนกหรือว่าจะลัดออกไปทางวงเวียนใหญ่ได้นะฮะเพราะนั้นมาจากแยกศิริราชเนี่ยจะเจอซอยตรงนี้เดี๋ยวซอยอะไรยังไง ชื่อซอยสังเกตซอยอะไรเดี๋ยวไปถามจ่าปรีชาเขาไม่ใช่จ่าปรีชาหรอก คุณอ้นจ่าปรีชาคือพ่อเขาเจ้าของสูตรดั้งเดิม อ่ะข้ามถนนมาครับข้ามถนนมาดู นี่ตอนนี้สิบโมงเช้าร้านเขาเริ่มเปิดแล้วครับสิบโมงเช้าใช่ไหมครับคุณอ้น
เดี๋ยวนี้ย้ายในบ้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงครับ
อ๋อเปิดตั้งแต่เก้าโมง อ่าเมื่อก่อนอยู่ตรงนู้นสิบโมงนี่เก้าโมงนี่นี่นี่ย่างแล้ว คือไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะเปิดเก้าโมงแต่ว่าย่างอยู่ข้างหลังตั้งนานแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าสุกสุกเก้าโมง
อ่าสุกเก้าโมงเนี่ยเนี่ยเนี่ยย่างย่างใหม่ๆทุกวันนะไม่มีเอาไก่เก่ามาขายนะ เนี่ยแล้วเพื่อนๆจำได้ไหมฮะอันนี้ก็คือร้าน อ้นนอมครัวเตาถ่านที่ผมเคยมารีวิวหลายครั้งแล้วล่ะ หมดกี่โมงนะร้านอ้นนอมเนี่ย
เก้าโมงครับ
เก้าโมงก็หมดแล้วอะ แล้วพอเก้าโมงก็ขายไก่นะตอนนี้ก็เป็นขายไก่ย่าง อ่าขายไปจนถึงกี่โมงอะครับ
ก็ บางวันก็เย็นครับบางวันก็ไม่ถึงถ้าลูกค้าต้องการก็โทรมาจองล่วงหน้าก่อนก็ดีครับ
อ่าหมด อ่าอ่าโทรมาจองล่วงหน้านู่นนู่นเบอร์อยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
เพราะ ครับเบอร์ศูนย์แปดเจ็ดครับ
นะฮะโทรมาสวัสดีครับเจอกัน กลัวลูกกลัว เอฟ ซี จะว่าเอาเดี๋ยวไปที่เก่าแล้วไม่เจอเลยมาทำคลิปเพิ่ม <laughs> แต่ร้านข้าวแกงก็ยังขายปกตินะขาวแกงปกติ
ขายปกติ้เหมือนเดิมครับ
เอ่อวันวันหลังมารีวิวข้าวข้าวแกงใหม่อีก
ครับ
อ่า เพราะอร่อยหมูหมูกรอบหมูทอดเนี่ยอร่อยมาก ไก่ทอดหมูทอดหมูกรอบเนี่ย เป็นที่เลื่องลือนี่ครับย่างกันใหม่ๆ ก่อนที่จะเปิดร้านนี่ก็ย่างอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ นี่นนะย่างอยู่ในเตาเตาย่างเนี่ยเรียงกันเป็นทิวแถวเลยนะฮะ เนี่ยย่างกันอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็มาย่างตรงนี้ด้วย แล้วก็แล้วรถคันนี้ล่ะ
แล้วตอนนี้ก็ตั้งให้ลูกค้าเห็นก่อนว่า
อ่า
ว่าว่าย้ายไปอยู่ในช่วงนี้
ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ให้ให้ลูกค้าผ่านมาได้เห็น
<laughs> อ่าให้ผ่านมาผ่านมาให้เห็นก่อน
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอคลิปนี้ออกก็คนก็คงจะนั่นแล้วล่ะ
อ่าเขาที่กระทางก็ต้องขึ้นมาหมด
แต่ว่าไปมาง่ายเนาะ
สะดวกรับจอดง่ายครับ
ตรงนี้เรียกว่าซอยอะไรฮะ
ซอยอิสรภาพสี่สิบสี่ครับเราซอย
อิสรภาพสี่สิบสี่
ซอยโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่ง ครับ
อิสรภาพสี่สิบสี่คือถ้ามาทางนี้อิสรภาพสี่สิบสี่
ครับ
แต่ถ้ามาจากทางนี้เรียกว่าอรุณอมรินทร์เท่าไหร่
ผมไม่มีป้ายบอกตรงนี้
ไม่มีป้ายบอกเหรอ
ครับ
ไม่มีป้ายบอกก็ซอยโรงพยาบาลธนบุรีอ่ะ
ครับก็ซอยโรงพยาบาลธนบุรีเหมือนกัน
เนาะถ้ามาจากแยกแยกศรีราชอยู่อยู่อยู่ด้านเนี้ยนะ
แยกมา
มาก็ก็เห็นป้ายว่าเลี้ยวเข้าซอย
เลยเลยวัดระฆังมาครับอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่
เลยวัดระฆังมาก็อยู่ทางขวามือเข้าซอยขวามือ
แล้วเนี่ยจอดรถสะดวกสบายเนาะมาจอดเดี๋ยวจอดแล้วก็ข้ามมาซื้อจอดตรงนี้ก็ได้
จอดรถง่ายครับจอดรถง่ายจอดได้ จอดได้สองฝั่งครับ
จอดได้ทั้งสองฝั่ง
ครับ
หรือถ้าเร่งรีบอะไรโทรมาเนี่ยฮะศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สามสี่หนึ่ง หนึ่งแปดหกสี่
ได้ได้ทูได้ครับ
อ่าได้ทูได้
จอดได้ทูเลย
อ่ามาถึงปุ๊บอ่ามาแล้วสับรอไว้เนี่ยถึงแยกติดไฟแดงอยู่แล้ว
ไม่ต้องลงสัมผัสเลย ครับส่ง อ่าได้ทูได้เลยครับรับออกไปได้เลยครับ
อ่า อ้าวประชาสัมพันธ์หน่อยตอนนี้อ่าอ่าสาเหตุอะไรย้ายยังไงอ่ะคุยกับ เอฟ ซี หน่อยฮะ
ครับเอ่อถึง เอฟ ซี ทุกท่านครับเอ่อเนื่องจากสถานการณ์สถานการณ์โควิดด้วยครับ
ครับ
เกิดการระบาดมากก็ ที่เดิมมันค่อนข้างจะแออัด
อืม
ผมก็กลัวสุขภาพของลูกค้าและตัวเองด้วย
อ่า
ก็เลยหันมาเปิดหน้าบ้านซึ่งไกลจาก ที่เดิมประมาณสักสามร้อยเมตร
ใช่ใช่
ครับ ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลครับ ก็จอดรถง่ายครับตอนนี้จอดรถง่ายจอดคุยกันได้ด้วยครับ
<laughs> อ่าใช่
รับรองครับตรงนั้นจอดไม่ได้เลยครับ
พูดง่ายๆน่าจะย้ายตั้งนานแล้วผมไม่เห็นด้วยเลยอะ
ไม่เออ โอกาสก็เป็นเป็นวิกฤตครับที่เป็นโอกาสครับผมก็เลยมาตรงนี้ครับ
<laughs> วิกฤตก็เป็นโอกาสเนาะ ใช่ แล้วเป็นไงลูกค้าเริ่มรู้เริ่มตามมาละ
ลูกค้าก็ปกติแหละแต่ลูกค้าส่วนมากจะจะบอกว่าตรงนี้ดีถ้าไม่มีร้านขนาดนี้ไปขายข้างนอกลูกค้าจะบอกนะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เกือบทั้งหมดครับ
แต่แต่ผมรู้ว่ามันเป็นเรียกว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เคยขายอยู่ตรงนั้น
ตั้งแต่รุ่น รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เลยกลัว
รุ่นพ่อรุ่นแม่ใช่
มันเป็นบางคนก็ติดติดตรงนั้นนะ
ใช่
เนื่องจากวิกฤตโควิดด้วยแหละก็เลย ถือโอกาส
อยู่ตรงนั้นมากี่สิบปีแล้วเคยขายตั้งไม่กี่ปีแล้วอาถามเลยมากี่สิบปี
ย้ายมา ก็ก็รวมห้าสิบปีนะครับ
อยู่ตรงนั้นมาห้าสิบปีแล้วอ่ะใช่ไหมเหมือนเหมือนกับติดที่อะนะ
ครับใช่ ก็ก็ใจใจหนึ่งก็ตอนแรกว่าย้ายก็กลัวฮะกลัวว่าลูกค้าจะไม่ตามแต่ตอนนี้มัน
อ่า
ก็ก็ที่ที่กล่าวไว้ว่ามัน
ไปตั้งป้ายไว้ป่ะ
วิกฤต ไม่ได้ตั้งนะพี่ตั้งไม่ได้ครับตั้งแล้วเทศกิจเขาไม่ให้มันมันเกะกะมันไม่ดูสวยไม่สวยงาม
อ๋อเขาไม่ให้นะเขาเขาเขาไม่ว่าอ่าไม่เป็นไรงั้นก็ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคลิปนี้ผมก็มาบอกกล่าวเนาะ
ครับ
นะมาบอกกล่าวมาป่าประกาศกันว่าร้านไก่ย่างจ่าปรีชาย้ายมาตรงนี้แล้วย้ายมาตรงนี้
ใช่ใช่ครับเนี่ย
นะเลยก็มาอยู่ในซอยเดียวกันนั่นแหละอยู่ข้างล่างสามร้อยเมตรนะ
ไปด้วยกันครับ ครับไปเลยครับ
นะฮะบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ก็ก็ย้ายมาซื้อกันตรงนี้แล้วกัน
อยากแม่แออัดมาก
อ่าอ่างั้น งั้นผมหนึ่งตัว
โอเคครับ
หนึ่งตัวหนึ่งตัวตัก
ครับ ขอด้วยนะ
อันนี้ขออนุญาตเป็นพิเศษที่เข้ามานะครับปกติก็
ครับ
จะไม่ให้คนอื่นเข้ามา
ครับ
เอ่อก็ดีอ่ะย้ายมาตรงนี้มันก็สามารถที่จะบริหารจัดการในการที่จะ ดูแล
ครับควบคุมคุณภาพให้ดีขึ้น
ควบคุมคุณภาพแล้วก็ดูแลเรื่องเรื่องตามมาตรการของทาง รัฐบาล
ครับผม
นะว่าจะต้องลูกค้าการซื้อการขายต้องยังไง
อ่าต้องมีระยะห่าง
แต่ว่าไม่ไม่มีการสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับจำผมได้ไหม <laughs> ไปยืนอยู่ในครัวกันไหลไหลไหลเช้า <laughs> เดี๋ยว นี่ฮะเนื่องจากวันนี้อาจับให้ลูกค้าก่อนเลยผมจะดูจากใคร นี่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 จะบอกเนี่ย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 จะผมจะพูดเสมอว่าเนี่ยความเคล็ดลับความอร่อยของไก่ย่างจ่าปรีชาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ดูในพุงเขาเนี่ย ไม่หวงเครื่องเลยฮะ อ่าสับให้ลูกค้าก่อนเลย เดี๋ยวเสร็จของลูกค้าแล้วค่อยทำให้ผม
อันนี้ของพี่เลยนะ
อ่ะอ่าได้ยังไงก็ได้เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมจะดูดู ชอบดูตอนหั่นนะ
อ๋อ
<laughs> กระเทียมเนี่ยเนี่ยให้อย่างนี้เลยอ่ะกระเทียมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยผมเอาไปคลุกข้าวนะอร่อยมากเลยสูตรเด็ดของทางร้าน
นะ
ยังเป็นความลับอยู่นะยังเป็นความลับอยู่
ครับ <laughs> ขอเป็นความลับอยู่ครับ
ของ คุณพ่อใช่ไหมจ่าปรีชาเนี่ยคุณพ่อ
ใช่ใช่คุณพ่อครับ
อ่าห้าสิบกว่าปีอ่ะฮะ
ครับ
เป็นความลับ แล้วก็ไม่เหมือนใครไปซื้อที่ไหนก็ไม่มีรสนี้สูตรนี้ไม่มีใช่ไหมฮะ อ่า อ่าขอน้ำจิ้มไปเลย
จุดเราเอง
สูตรของเราเองสูตรตั้งแต่คุณพ่อไม่มีการดัดแปลงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับครับเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมมาเมื่อไหร่ก็อร่อยเท่านั้น
เครื่องเทศเต็มเต็มเหมือนเดิม
น้ำจิ้มก็ทำเอง
ทุกอย่างทำเองหมดครับ
ทุกอย่างทำเองอ่านี่ครับของผม
ครับ
อ่าตอนนี้เท่าไหร่
ตัวร้อยสี่สิบบาทครับ
ตัวละร้อยสี่สิบบาทเหมือนเดิมนะราคาเดิมไม่ได้ไม่ได้ย้ายและย้ายร้านแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนราคา
ครับ เหมือนเดิมเท่าเดิมราคาเดิม แล้วแล้วก็สั่งสั่งออนไลน์ก็ ไลน์แมน กับ
อ่าบอกเลยบอกเลย
ไลน์แมนกับอะไรนำโรบินฮูดครับ
โรบินฮูดมีไลแมนมีโรบินฮูดมาส่ง
ครับ
อ่า โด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 ไม่มาตอนนี้เก็บตัวไง
อ๋อใช่ใช่ออกมาไม่ได้เออใช่
เก็บเนื้อเก็บตัวในช่วงเทศกาลอะไรแต่ก็ฉีดยากันแล้ว ก็ฉีดยากันแล้ว
อาจารย์กี่เข็มไหมเนี่ย
ฉีดคนละเข็มละพ่อแม่ลูกสามคนคนละเข็มละ
กี่แล้ว
ท่านฉีดยัง
กี่แล้วเข็มย้ายย้ายตุลาสี่ตุลาเข็ม
อ่าใช่ อ่าเนี่ยเนี่ยไลไลแมนก็มาเนี่ยเปิดร้านปุ๊บไลแมนมาเลยขายดิบขายดีเนี่ยผมก็ได้ละ อ่า เชิญนะครับรับรองลูกค้าก่อนรับรองลูกค้าก่อนเดี๋ยวผมอ่าคุยกับ เอฟ ซี เนี่ยฮะ ไก่ย่างจ่าปรีชา อ่าอ่าให้ดูเบอร์โทรศัพท์กันอีกทีหนึ่งนี่ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยครับ นี่ อ่ามี อ่าการรับรองมีการสแกนมี การอ่าดูแลเรื่องแอลกอฮอล์จุดคัดกรองจุดวัดอุณหภูมิอะไรเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ให้เข้าอยู่แล้วร้านข้าวแกงก็ไม่ได้ให้เข้าเนาะ
ครับครับเผื่ออันนี้เผื่อคนจะวัดอุณหภูมิตัวเอง
อ่า อ่าครับ
แล้วก็อาจจะล้างมือนี่ให้บริการให้ลูกค้า
อ่าใช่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  อ่านี่ไลน์แมนนี่มาซื้อทีสั่งทิ้งไหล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  <laughs> นี่เบื้องหลังเบื้องหลังการย่างอ๋อนี่มาดูนี่เลยนี่ครับ อันนู้นไอ้ตรงนู้นน่ะเหมือนกับว่าอุ่นนะเหมือนกับโชว์
ไม่โทษย่างย่างเหมือนกันครับย่าง
อ่าย่างเหมือนกันย่างได้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่า
ย่างเหมือนกัน แต่ช่วงนี้เอาเรื่องเยอะก็ต้องมีตัวช่วย
ใช่ใช่มันต้องมีตัวอ่ามันต้องเร่งตรงนี้ แต่ดีนะมันทำให้เราเราทำงานง่ายขึ้นนะไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา
ใช่แล้วก็ ดูคุณภาพได้ดีขึ้นนะผมว่ามันคุณภาพมันมันได้เลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ เยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นไก่ย่างจ่าปรีชาร้านใหม่จะต้องใช้ไรกว่าเก่านะ
คุณภาพผมว่าคุณภาพ
<laughs> อ่าคุณภาพ
คุณภาพดีครับดีมากช่วงนี้แล้วออเดอร์รับออเดอร์
แล้วก็ ผมว่า ผมว่าคุณอ้นก็เหนื่อยน้อยลงด้วยเนาะ
ใช่ไม่ไม่ต้องไปเดือดไม่ต้องไปร้อนตรงนู้นตากฝนตากแดดครับตอนนี้สบายขึ้น
อ่า อบไว้ อ่า ไป มาแวะมาดูอันนี้ตรงนี้ <laughs> โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมเอาไปชิมที่บ้านจะนั่งชิมที่นี่ก็ไม่ได้นะโอกาสหน้าฟ้าใหม่
ครับครับ ครับ
ครับครับขอบพระคุณครับอ่ากล่าวกล่าวกับเพื่อนๆหน่อยเชิญชวนเชิญชวน
ขอบคุณนะอาจารย์ เชิญชวนครับไก่ย่างจ่าปรีชาย้ายที่ใหม่แต่คุณภาพเท่าเดิมครับ
ครับ
กระเทียมแน่นเครื่องเทศแน่นถูกใจเหมือนเดิมครับเชิญครับ
อ่า ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก สี่ครับ
ครับ
ครับโทรจองล่วงหน้าได้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ นี่ครับ ถ้าขับรถมาทางถนนอิสรภาพก็จะเห็น ก็จะเห็นรถ เข็นนะฮะจอดเป็นสัญลักษณ์ไว้เขามาทางนี้จะ มองยากนิดนึงนะฮะ นี่ครับ อ่าพี่โดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
กลับมาถึงบ้านครับ นี่ไก่ย่างจ่าปรีชา
กระดาษ
เอามาใส่จานเรียบร้อยหนึ่งตัว เนี่ยฮะ ครูตั๊กสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
พี่โดประท้วงฮะเมื่อกี้เดินเข้ามาบอกว่า
เข้ามา
โดเดี๋ยวกินไก่ย่างจ่าปรีชาโดบอกอะไรวันนี้โดจะกินอะไร
ไก่ย่างจ่าปรีชา
แล้วจะกินอะไรอีก
แกงคั่วหน่อไม้
ไข่
ไข่เจียวไข่เจียวแหนม
<laughs> พี่โดทวงเลยจะเอาไข่เจียวแหนม เพราะว่าหมายมั่นปั้นมือจะกินไข่เจียวแหนมฮะกับแกงคั่วแกงคั่วนี่อยู่คลิปที่แล้วเนี่ยค้างคืนแล้วอร่อยไหมคุณตั๊ก
คือของนก
แกงคั่วหน่อไม้หอยแมงภู่ ใส่ชะอม ใส่ ใบชะพูนะฮะอ่าเพื่อนๆตามไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องชิมเลยตักชิมชิมแทนโดโด้เพราะโดโด้นี่คือพอเขาเขาจะยังไงแล้วเนี่ยเขาก็จะอย่างนั้นเลยครับ เขาบอกเขาเขาอยากกินไข่เจียวแหนมกับ แกงคั่ว ซัดเต็มที่ข้าวขาวจะกินไหมน้อ อ่ะงั้นครูตั๊กเป็นพรีเซนเตอร์ข้าวเหนียวไก่ย่างจ่าปรีชา
นั่งนิก
อืม แต่นี่ครับนี่สิ่งที่ผมชอบที่สุด
นั่ง
อยู่ในพุงไก่อยู่ในพุงไก่
อืม
โดโดโดเอาหลอดใส่แก้วให้พ่อหน่อย โดโดเนี่ยพอเขา เอ่อทำอะไรจะเริ่มทำเร็วเราต้องเบรกเขาด้วยการให้เขาทำทำอย่างอื่นอ่ะเอาเอาหลอด
ตาม
อืม
เอาหลอดใส่แก้วน้ำให้พ่อหน่อย
ช้า
อืมช้า
เออ เหมือนกับพอเขามุ่งมั่นอะไรแล้วเขาจะเริ่มทำอะไรเร็วขึ้นต้องเบรกเขาฮะเบรกเขาเป็น autistic life skill นะครับเพื่อนๆเบรกด้วยการ เบี่ยงเบนให้เขาทำอย่างอื่นไปก่อน
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ่าเอาเอาหลอดใส่แก้วน้ำให้พ่อหน่อย นะฮะเอามาคลุกข้าวอย่างนี้เลยครับผมชอบกินกับข้าวสวยนะ เจ้าเนี้ย ไก่ย่างจ่าปรีชาเนี่ยผมว่า ไม่รู้นะแต่ว่าคนอื่นไม่รู้ยังไงนะแต่ว่าผมชอบเอามาทานกับข้าวสวย เหมือนกับเครื่องของเขาฮะเครื่องของเขามัน
น้องเอาอะไร
เหมาะกับกินข้าวสวยอะความความเห็นส่วนตัวนะ
ไปแล้ว
อืม
ความเห็นส่วนตัว
เดียว โอ้
ครูตั๊กเป็นไง ร้อนๆครูตั๊กเอาน่องไปกิน
เย็น
อืม อืม หอมเครื่องมากครับ น้ำจิ้มทำเอง นี่น้ำจิ้มหวาน เนี่ยน้ำจิ้มแจ่ว นี่หยอดน้ำจิ้มหวานไปละ หยอดน้ำจิ้มแจ่ว อืม
น้ำจิ้มแจ่วมะเฟืองใหม่ๆนั่นนะ
อืม
มันจะเปรี้ยวมะขาม
เหมือนเขาใส่ กลิ่นแมงดาป่ะ กูตักลืมเปิดไมค์ฮะ อืม
นะ
แต่เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้พูดเลย อืม อร่อยมาก ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้สัมภาษณ์จ่าปรีชา ไปเยอะแล้ว เขาย้ายสถานที่นะฮะเพื่อนๆ อ๋อ นี่ไม่ใช่คนละวันนะ เมื่อกี้ในคลิปเสื้อตัวหนึ่ง คือถ้าผมออกนอกบ้าน กลับเข้ามาเนี่ย ผมจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อใหม่เลย วันวันหนึ่งถ้าออกหลายรอบก็ ครูตั๊กก็
ซักผ้า
งานหนักซักผ้าหนักหน่อย
ซักผ้าไม่ไหวไม่ไหว
เพราะว่า ผมจะอาบน้ำเลยนะ เห็นผมเปียกๆ เห็นเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเนี่ย เหมือนกันทุกคนฮะ ถ้าออกไปไหนแล้วกลับเข้าบ้านเนี่ย หน้ากากเนี่ยทิ้งเลย แล้วก็ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำใหม่หมด ก่อนทานข้าวเนี่ย ในกรุงเทพตอนนี้ต้องต้องอย่างนี้ครับ เพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างก็แชร์ประสบการณ์กันบ้างนะครับ เห็นว่าต่างจังหวัดไกลๆทางอีสานทางเหนือก็ดีกว่าเรานะ อิจฉาเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆครับ ฝากร้านไก่ย่างจ่าปรีชาด้วยเนาะ อ่ะครูตั๊กปิดคลิปให้หน่อยแล้วก็บอกรสชาติด้วยเป็นไง
ไก่ย่างจ่าปรีชาก็เนื้อแน่นดีค่ะ นุ่ม
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเป็นแบบคล้ายแมงดากลิ่นแมงดา
อืม
แต่คุณตั๊กก็จะมาเพิ่มเติมหน่อยนิดนึง รสชาติที่คุณตั๊กชอบ
ตามที่เราชอบ
อืม ก็จะใส่มันน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ รสชาติมันก็จะกลมกล่อมขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองไป นะคะ อยู่แถวทหารเรือ รสชาติอืม
ก็ตามตามคลิปที่บอกฮะเขาย้ายเขาย้ายร้าน
ค่ะ ก็โอเคนะคะ
อ่างั้นถ้าชอบอย่าลืม
ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ คุณตั๊กก็จะทานเผื่อ
โดช่วยพ่อทำงานหน่อย
อ่า
อ่ะ โดฝากกดอะไร
กดไลค์กดแชร์
กด
กดติดตาม
ให้
ให้
โดโด้หน่อยครับ
ค่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวโดนเร็วทานเออโอเค
หิวอะสิ
โดโด้กินหอยนะไม่ได้ไม่กินนะฮะ